สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Silver and Blood นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร Agnes นะครับ Agnes จะเป็นตัวละครนักรบนะครับ หรือ Warrior หรือบางคนก็เรียกว่า Fighter นะครับ
の教本に載ってない場所には
โดยที่จะสังกัดเป็นอาณาจักรนะครับ
もっと面白い世界が隠れてそうじゃない？
แล้วก็ อาจารย์เนี่ยจะเป็นจันเซียวนะ ตัวละครนี้จะออกแนวเป็น ซี ซี นะครับ ก็คือ debuff debuff ศัตรู ซี ซี ได้แล้วก็ทำ damage ไปได้ด้วยในตัวนะ มาดูกันที่ skill ก่อนนะ skill โจมตีปกตินะครับ ที่เลเวลสี่ทำ damage กายภาพ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ใส่ศัตรูในพื้นที่รูปทรงกรวยด้านหน้านะครับ นั่นแปลว่า ก็ น่าจะตีเป็น เอ โอ อี นั่นแหละนะตัวละครนี้นะครับตีเป็น เอ โอ อี ได้นะ อีกครั้งนะครับ ถ้าเป็นเลเวลสิบเดี๋ยวขอเปิดดูก่อน ผมต้องดูโพยนิดหนึ่ง ที่เลเวลสิบนะครับจะทำ damage ได้ หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์นะฮะ
先輩たちの手記
ต่อมานะครับ skill พิเศษเปิดใช้งานทุกๆการโจมตีปกติสามครั้งนะครับ
読みすぎてもうボロボロだよ。どれも古い話で
ก็คือตีปกติสามครั้งเนี่ยจะทำ damage ใส่ศัตรู
飽きちゃったんだよね。
ที่อยู่ใน แนวสี่เหลี่ยมนะครับ ไปยังเป้าหมายเนี่ย ก็อันนี้มันก็ไม่ได้บอกระยะชัดเจนนะ แต่เข้าใจว่ามันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมไปข้างหน้านะครับ ไปยังทิศที่เล็งศัตรูอยู่ ทำ damage กายภาพนะครับ ที่เลเวลสิบจะทำเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็มอบโล่ มอบโล่นี่เข้าใจว่ามอบโล่ให้กับตัวเองนะครับเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ระยะเวลา สิบสอง วิ ซึ่งก็เหมือนเดิมโล่นะครับ จะลด ลดลงก่อนที่จะเข้าเลือดนะครับ แล้วก็ถ้าโดน True Damage หรือ Damage จริงเนี่ย โล่จะลดลงเร็วขึ้น สอง เท่านะครับ ต่อมาพรสวรรค์เมื่อ skill ของ Agnes เนี่ยโจมตีโดนศัตรู สาม ตัวขึ้นไปนะครับ จะทำ damage เพิ่มเติมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ ต่อมามาดูที่ Ultimate นะครับ Ultimate จะใช้ค่า cost สามนะครับ จะสร้าง เอ่อมันเป็นลักษณะมันเป็นเหมือน arena เหมือนเป็นโดมนะครับ ชื่อมิติชี้ชะตาณตำแหน่งที่เลือก โดยที่ตำแหน่งที่เลือกเนี่ยจะเป็นรัศมีเป็นวงกลมนะครับ วางลงไปตรงจุดที่เราเลือก แล้วมันจะดึงศัตรูที่อยู่ในรัศมีนั้นนะเข้ามาตรงกลางจุดวงกลมนะครับ โดยที่ศัตรูนั้นจะโดนลดความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็ลด ป้องกันกายภาพลงปานกลางนะครับระยะเวลา ห้า วินาที โดยที่ลดความเร็วจะลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเดินเป็นเต่าเลย แล้วก็ลดกายภาพลงปานกลางจะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เมื่อใช้ skill นี้เนี่ย อ่าอ๋อพูดในหนึ่งดึงเนี่ยมันเป็น ซี ซี เนาะเป็น ซี ซี ประเภทรุนแรงนั่นแปลว่าถ้าศัตรูป้องกัน ซี ซี นะครับ การดึงจะไม่มีผลนะครับ อันนี้บอกก่อนเลย ในระหว่างนี้นะครับ เมื่อใช้ skill ulti แล้ว จะทำให้ Agnes จะเปลี่ยนอาวุธที่ใช้เป็น สิ่งที่เรียกว่าระนาบมิติถดถอย มันคือบูมแมลงนั่นแหละ เปลี่ยนเป็นขว้างบูมแมลงใส่ศัตรูนะครับ เป็นระยะเวลา สิบสอง วินาที โดยที่จะขว้างไปที่มิติชี้ชะตานะครับ ก็คือตรงจุดที่เราวางเนี่ยขว้างไปนะครับทำ damage แต่ละการขว้างเนี่ยถ้าเป็นเลเวลสิบแล้วนะครับ เพิ่มเป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำ damage เป็นกายภาพ อีกครั้งนะครับ จะเปลี่ยน skill พิเศษ นะครับที่เดิมทำ damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่ศัตรูที่อยู่ในมิติชี้ชะตานะครับ ก็คืออันเนี้ยคือแทบจะเรียกว่าทุกอย่าง เกือบจะเป็นทุกอย่างของตัวละครนี้แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้มาพูดกันถึงเรื่องความน่าปั้นน่าเล่นนะครับ ผมเห็นหลาย หลายคนบอกว่าเป็นตัวที่เก่งมากอะไรเงี้ย ซึ่งส่วนตัว ก็ไม่ได้คิดว่าไม่เก่งนะครับคิดว่าทำ damage ได้ดีแต่เป็นตัวที่ค่อนข้างจะออกแนวเฉพาะทางส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นตัวเฉพาะทางที่เน้นไปที่ด่าน ที่หนึ่ง ให้ให้เกิด ประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยหนึ่งศัตรูต้องมีจำนวนมาก นะครับ เพราะว่าพอมันเป็น ซี ซี ปุ๊บมันใช้กับบอสไม่ได้แน่ๆอย่างแรกเลยนะครับ ซี ซี หลายๆอย่างมันใช้กับบอสไม่ได้นะครับ เพราะงั้นศัตรูควรจะเป็นศัตรูจำนวนมาก สองคือ ไอ้ศัตรูที่ยืนเนี่ยมันต้องยืนค่อนข้างใกล้กันประมาณหนึ่งที่เราจะรวบมันมาไว้ตรงกลางได้นะครับ เพราะถ้ามันยืนกันไกลมากๆมันก็มันก็รวบไม่ได้มันรวบไม่ได้ไม่ได้ผลนะครับ สองศัตรูควรจะแพ้ทางกายภาพ จะทำให้ damage เพิ่มขึ้นมากถ้าศัตรูนั้นมันป้องกันกายภาพสูงก็ไม่ควรจะหยิบตัวนี้มาส่วนตัวผมคิดอย่างนี้นะครับ หรืออาจจะถ้าคิดในทางที่จะเอามาลดพลังป้องกันกายภาพมันลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตีมันให้เข้าเอ่อ ก็รู้สึกว่า เท่าที่เล่นเกมนี้ตั้งแต่ ไม่ใช่ตั้งแต่เปิดเนี่ยผมผมเล่นช้ากว่าชาวบ้านเขาด้วยซ้ำตั้งแต่เล่นมาแล้วกันรู้สึกว่าเกมนี้มันออกแนวแบบ ตรงไปตรงมา คือถ้าศัตรูแพ้กายก็เอ้ยถ้าศัตรูชนะทางกายภาพก็ไม่ไม่ควรจะฝืนเล่น จากที่ดูมานะครับ เล่นเวทมันก็จะง่ายกว่า เพราะงั้น ส่วนตัวคิดว่าเป็นตัวที่ข้ามได้นะครับ คิดว่าเป็นตัวที่ข้ามได้ถ้าคุณไม่มีตัวนี้เล่นก็อาจจะ ตกหล่นไปในบางโหมดการเล่นอย่างเช่นตอนนี้เห็นชัดเลยว่า clan hunt หรือว่าไอ้ clan ออกล่าเนี่ย มีด่านด่านหนึ่งนะครับ ด่านบนสุดเลย ที่ศัตรูมันยืนแบบ เหมือนเหมือนมันทำด่านนี้มาเพื่อให้ Agnes เล่นอ่ะพูดอย่างนั้นเลยแล้วกันนะ ซึ่งเดี๋ยวผมไปลองลงให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันเอาด่านนั้นนะมาให้ Agnes เล่นชัดๆ ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่มี Agnes คุณแค่แค่ข้ามด่านนั้นไปแล้วให้ผู้เล่นอื่นในกิลด์นะครับเว้นแต่ว่าไม่มีคนอื่นที่มี Agnes เลย อันนั้นก็อาจจะเป็นปัญหาได้ ให้ผู้เล่นอื่นในกิลด์เล่นไปก็ได้นะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ด่านแคนออกล่าครับ ไปเจอตรงนั้นครับ มาที่แคนออกล่านะครับ ซึ่งกิลด์ผมเขาก็ ฟาดกันไปจริงๆฟาดกันไปหมดแล้ว แต่ผมลงแบบจำลองได้นะครับเดี๋ยวลงจำลองให้ดู ซึ่ง เงื่อนไขของศัตรูเนี่ยศัตรูมันแพ้ทางมันมีป้องกันเวทสูงนะครับ เพราะงั้นต้องเอากายภาพตีดีที่สุด อีกครั้งจะ ควรจะเป็นโจมตีปกติด้วยนะครับ ซึ่ง Agnes ก็ ค่อนข้างจะมีความสามารถในการโจมตีธรรมดาทำ damage ได้นะครับ ทีมที่ใช้จะมีตามนี้นะครับ ซึ่งที่จริงปกติ skill เริ่มต้นเนี่ยผมอาจจะไม่ได้หยิบมาแบบนี้นะ แต่อันนี้คือผมหยิบมาให้ดูนะครับว่า skill มันทำงานยังไงนะ แล้วก็สังเกตที่ Agnes แล้วกันนะ อ่ะ เนี่ยจะเห็นว่าระยะ คือศัตรูมันยืนมาให้วาง skill อะ ระยะมันพอดีมากเลยสำหรับด่านเนี้ยนะ พอกดปุ๊บ จะเห็นว่ารวบแล้วก็อาวุธจะเปลี่ยนเป็นขว้างบูมเมอแรงแทนนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็ระหว่างที่รวบเนี่ยเราจะเห็นว่ามันโดนติด slow ด้วยติดอ่า ตีกายภาพลดลงอะไรอย่างเงี้ย ก็เอา ที่แวนฟาดไปได้เลยนะครับ ทำให้เป็น นี้ทำให้ครบ burst ผมจะอาจจะติดเรียก burst เพราะว่ามาจากนิเกะนะครับผมเล่นนิเกะแล้ว ไอ้ feature แบบ แต่ของนิเกะมันต้องเรียงหนึ่ง สอง สามเนี่ยอันนี้มันไม่จำเป็นต้องเรียงนะครับแต่มันก็จะคล้ายๆกันก็คือไอ้ ไอ้ Blood Moon เนี่ยหรือ อะไรนะจันทราสีเลือดเนี่ยมันก็คือมันเหมือน full burst ในนิเกะนะ เร่งค่าคอร์สหน่อย เอ่อเออลืมไปผมเร่งความเร็วหน่อยนะ ก็ หักบนไว้นะครับ รวบ จากนั้น จะรวบเนี่ยตะกี้มัน ทำให้ครบ รวบปุ๊บเอาแมชชีต่อยนะครับ ก็ผมก็จะวน skill ประมาณนี้ในการเล่นด่านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสุดท้ายแล้ว damage เท่าไหร่ แม่ชีบอสสูงครับ แต่ผมไม่เคย ยังไม่เคยไอ้นี่ป่าวะ ไม่เคยรีวิวแม่ชีนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกัน รู้สึกว่าก็เป็นตัวเฉพาะทางอีกตัวหนึ่งที่ที่เก่ง ก็ ยังไม่มีโอกาสได้รับ แต่เก่งจริงแต่โดน ตัวใหม่ หน้ากลบไปหมดเลยนะ ตัว อ่ะ damage ที่ทำได้อ่ะประมาณนี้นะครับ ไอ ดี ผมมันค่อนข้างจะยังกากอยู่นะ อ่ะ ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ